สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็มาเจอกับ Krupoom อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ Krupoom ก็นำเรื่องเกี่ยวกับอักษรนำนักเรียนคงอาจจะได้ยินว่าอักษรนำมาบ้างแล้วในระดับชั้นป .2 แต่วันนี้ Krupoom จะมาสอนให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับว่า มีข้อสังเกตอย่างไรว่าคำเนี่ยที่นักเรียนใช้ในชีวิตประจำวันเป็นคำอักษรนำมีเทคนิคในการจำมีเทคนิคในการนำเอาไปปรับใช้กับรายวิชาอื่นๆนะครับ ว่าอักษรนำมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร ถ้านักเรียนพร้อมกันแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับ ไปกันเลย
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ Krupoom ก็จะมาสอนเรื่องอักษรนำนะครับ ก่อนที่จะเรียนเช่นเคยครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอการสอนในรายวิชาภาษาไทยกันนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมกันแล้ว เราไปเรียนเรื่องอักษรนำกันเลยครับ ก่อนที่เราจะเรียนอักษรนำนักเรียนก็ต้องทราบความหมายก่อนใช่ไหมล่ะครับ ว่าอักษรนำมีที่มาเป็นอย่างไร Krupoom ก็สรุปอักษรนำง่ายๆ ให้นักเรียนเข้าใจดังต่อไปนี้นะครับ อักษรนำมีความหมายไว้ว่า เป็นคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงติดกัน ผสมด้วยสระเดียวกัน แต่เมื่อเวลาอ่านเราจะอ่านออกเสียงเป็นสองพยางค์โดยพยางค์ต้นหรือพยางค์หน้าจะอ่านออกเสียงสระอะผสมอยู่เพียงกึ่งเสียงเท่านั้น และพยางค์หลังออกเสียงตามสระที่ผสมอยู่นั่นเองครับ นักเรียนอาจจะงงใช่ไหมครับกับความหมายว่าเป็นอย่างไร Krupoom จะยกตัวอย่างให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เช่น Krupoom เขียนคำว่า ขนม ขออะขะ หอนอโอมอหนม เวลาเราเขียนคำว่าขนม เราก็จะเขียนในหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมล่ะครับ แต่นักเรียนจะเห็นไหมเอ่ยว่ามันมีหอนำเป็นอักษรนำนักเรียนก็มองไม่เห็น แต่เมื่อไหร่ Krupoom ให้นักเรียนเขียนคำอ่านคำว่าขนม นักเรียนก็จะรู้เลยนะครับว่าคำนี้แหละคือคำอักษรนำเช่น Krupoom เขียนคำอ่านว่าขอ อะขะ หอ นอ โอมอหนม เห็นไหมล่ะครับ จากในที่ Krupoom ยกตัวอย่าง นักเรียนจะเห็นว่ามีหอขึ้นมานำนั่นก็คือหอนำแสดงว่าคำว่าขนมถือว่าเป็นอักษรนำและ Krupoom อยากจะบอกอีกหนึ่งอย่างนะครับว่าดูอย่างไร เห็นจากความหมายเขาบอกว่าพยัญชนะต้น2ตัวนี่นะครับพยัญชนะต้น2ตัวก็คือ ขอไข่กับนอหนูใช่ไหมครับคือพยัญชนะต้นสองตัวเรียงติดกันประสมด้วยสระเดียวกันนั่นก็คือสระอะใช่ไหมครับแต่เสียงข้างหน้าจะอ่านออกเสียงสระอะกึ่งเสียงก็คือคำว่าขนมขนมขออะขะซึ่งพยางค์หลังก็จะอ่านออกเสียงตามสระที่ประสมนั่นก็คือสระโอดังนั้นสรุปได้นะครับว่าคำว่าขนมถือเป็นอักษรนำนี่ก็คือความหมายของอักษรนำที่คุณครูภูมินำมาฝากนักเรียนนะครับ ลำดับต่อไปให้นักเรียนเปิดหนังสือภาษาพาทีไปหน้าที่ 85 ครับวันนี้ครูภูมิก็จะมาสอนนักเรียนในหัวข้อเรื่องอักษรนำนะครับอักษรนำเราก็จะแบ่งง่ายๆที่ครูภูมิสรุปมานั่นก็คือเราแบ่งเป็น 3 ลักษณะใหญ่ๆอักษรนำแรกเขาเรียกว่าอนำยอ มาดูที่กรอบสีเหลืองกันก่อนนะครับกรอบสีเหลืองเขาเรียกว่าอักษรอนำยอก็คืออักษรนำเหมือนกันคืออักษรออ่างนำอักษรตัวหลังก็คือยอยักษ์นะครับเขาเรียกว่าอนำยอ เล็กนิดนึงจะได้เห็นมากยิ่งขึ้นเนาะ นักเรียนจะเห็นว่าอักษรนำก็คืออนำยออนำยอนักเรียนจำไว้เลยมีเพียงแค่4คำนี้เท่านั้น นั่นก็คือคำว่าอย่าอยู่อย่างอยากไหนพูดตามครูภูมิสิอย่า อยู่ อย่าง อยากสี่คำนี้ถือเป็นอักษรนำที่เขาเรียกว่าอนำยอนะครับนักเรียนจำไว้ให้ขึ้นใจเลยนะนี่คือประเภทที่1ต่อมาประเภทที่2เขาเรียกว่าอักษรหอนำอักษรหอนำก็คือพยัญชนะตัวหน้าจะเป็นตัวหอหีบนำด้วยพยัญชนะตัวหลังจะเป็นพยัญชนะอะไรก็ได้ ลักษณะนี้นักเรียนจะดูง่ายๆเลยก็คือ นักเรียนจะเห็นตัวหอหีบนำหน้าพยัญชนะอีกหนึ่งตัวเช่นคำว่าคุณหมอครูภูมิจะเห็นใช่อย่างชัดเจนเลยเดี๋ยวครูภูมิจะวงหอหีบที่อยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับแล้วก็มีมอม้าซึ่งเป็นพยัญชนะอีกตัวหนึ่งเวลาเราสะกดเราจะสะกดว่าหอมอหมอแสดงว่าคำนี้ก็เป็นคำอักษรนำเหมือนกันเขาเรียกว่าหอนำนั่นก็คือหอหีบนำพยัญชนะอีกตัวหนึ่งที่อยู่ข้างหลังนั่นเองครับอันนี้จะมองได้ง่ายที่สุดเลย ต่อมาอันสุดท้ายอันแบบที่3ลักษณะที่3ลักษณะที่3มีหลายกรณีก็คือในคำคำนั้นนะครับ มีเสียงหอนำอยู่แต่เวลาเขียนเป็นคำที่สมบูรณ์เขาจะไม่เขียนตัวหอหีบที่มาเป็นอักษรนำ ดูกรณีที่1เขาบอกว่า กรณีที่1เขาบอกว่าพยัญชนะต้น คือพยัญชนะตัวหน้าเป็นอักษรสูงนำพยัญชนะตัวหลัง แสดงว่าอักษรนำที่อยู่ข้างหน้าต้องเป็นอักษรสูง แล้วจะนำด้วยตัวอักษรอะไรก็ได้ นี่คือกรณีที่1 ตัวอย่างนักเรียนมาดูคำว่าฉลาด ฉลาดนะครับ ครูภูมิยกตัวอย่างคำว่าฉลาดให้นักเรียนดู เนื่องจากนักเรียนจะเห็นว่าชอชิงนำลอลิง เขาบอกแล้วว่า ตัวพยัญชนะหน้าจะเป็นอักษรสูง แล้วชอชิงกับลอลิงล่ะครับ ตัวไหนคือตัวพยัญชนะหน้า นั่นก็คือตัวชอชิงใช่ไหมครับ ก็คือพยัญชนะหน้า เก่งมาก ชอชิงนำหน้าลอลิง ซึ่งชอชิงเป็นพยัญชนะสูง มาจากคำที่ครูภูมิให้ท่องยังจำได้ไหมเอ่ย นั่นก็คือคำว่าฉัน ครูภูมิจะเขียนคำอ่านให้นักเรียนดูว่าทำไมมันจะมีหอหีบตรงไหนเหรอครูภูมิ ทำไมถึงเขาอยู่ในอักษรนำ นักเรียนดูนะ ถ้าครูภูมิเขียนเป็นคำอ่านจะได้คำว่าชออะจะ หอ ลอ อาดอลาด นักเรียนจะเห็นเลยนะครับว่าหอหีบจะอยู่หน้าลอลิง นี่ก็เขาก็เรียกว่าอักษรนำเช่นเดียวกัน ต่อมาแบบที่2 อักษรนำเหมือนกันครับ แต่เป็นอักษรนำที่เป็นอักษรกลางนำตัวพยัญชนะตัวอื่น แสดงว่าตัวข้างหน้าจะเป็นอักษรกลางนำพยัญชนะตัวหลังจะเป็นตัวอะไรก็ได้เนาะ คำนี้ครูภูมิขอยกตัวอย่างคำว่าจรวด เมื่อกี้ครูภูมิบอกแล้วว่าอักษรกลางนำพยัญชนะตัวหลัง นักเรียนคิดว่าจอจานหรือรอเรือเป็นอักษรกลาง ถูกต้องแล้วครับ นั่นก็คือจอจาน จอจานมาจากคำว่า จิกที่ครูภูมิให้ท่องอักษรกลางยังจำได้ไหมเอ่ย เวลาเราเขียนคำอ่านนักเรียนจะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือคำว่า จอ อะจะ หอ รอ อัว ดอ รวด จะรวด เห็นไหมครับ นักเรียนก็จะเห็นว่ามีหอหีบมานำหน้ารอเรืออย่างชัดเจน ดังนั้นแล้วคำว่าจรวดก็ถือว่าเป็นอักษรนำเช่นเดียวกันครับ ต่อมาแบบที่3ที่เขาดูง่ายๆเขาบอกว่าเป็นการอ่านคำที่ออกเสียงเลียนแบบอักษรนำเป็นอย่างไร ส่วนมากคำพวกนี้นะครับจะเป็นคำสองพยางค์ครูภูมิขอยกคำว่าตำรวจเนาะตำรวจมีสองพยางค์ก็คือคำว่าตำกับคำว่ารวด ดังนั้นแล้วเมื่อนักเรียนเขียนคำอ่าน นักเรียนจะเห็นว่าเขาจะแยกออกมาได้คำว่าตออำตำหอรออัวดอรวด นักเรียนก็จะเห็นอย่างชัดเจนเลยใช่ไหมครับว่ามีหอหีบนำหน้ารอเรือ ดังนั้นเขาก็เลยสรุปว่าคำว่าตำรวจก็เลยถือเป็นอักษรนำเช่นเดียวกัน แต่ Krupoom มีข้อควรระวังอีกหนึ่งอย่างก็คือ อักษรนามใดๆก็ตาม เมื่อพยัญชนะตัวหน้านะครับ เป็นอักษรต่ำ นำพยัญชนะตัวหลัง แสดงว่าถ้ามีอักษรต่ำนำหน้าพยัญชนะตัวอื่น ถือว่าไม่ได้เป็นอักษรนำ ดูอย่างเช่นตัวอย่าง Krupoom ขอยกตัวอย่างคำว่า ชวา ชวานักเรียนจะเห็นว่าเขาจะเขียนว่าชออะชะวออาวา เพราะอะไรเอ่ย เพราะชอช้างตัวนี้อยู่ในอักษรต่ำใช่ไหมล่ะครับ ไม่ได้อยู่ในอักษรสูงหรืออักษรกลาง เพราะชอช้างตัวนี้อยู่ในอักษรต่ำใช่ไหมล่ะครับ นี่ก็คือการเรียนอักษรนำง่ายๆนะครับ เดี๋ยว Krupoom จะสรุปให้นักเรียนฟังอีกหนึ่งรอบ อักษรนำเราจะดูง่ายๆแบ่งออกเป็น3ลักษณะ อันดับที่1เลยก็คือ อนำยอครับ อนำยอมีอยู่4คำ นั่นก็คือคำว่าอะไรเอ่ย คำว่าอะไรครับ คำแรกก็คือคำว่าอย่า อยู่ อย่าง แล้วก็คำสุดท้ายก็คือคำว่าอยากนะครับ 4คำนี้เขาเรียกว่าอักษรอนำยอ ส่วนแบบที่2ก็คือพยัญชนะต้นเป็นหอหีบนำ หอหีบนำ และนำพยัญชนะตัวหลัง Krupoom ขอยกตัวอย่างคำว่าหวาน หอ วอ อานอหวาน นักเรียนจะเห็นเลยใช่ไหมล่ะครับว่าจะมีหอหีบตัวนี้ หอหีบตัวนี้นำตัวอะไรเอ่ย นำตัววอแหวนนั่นเองครับ เขาก็เลยเรียกว่าอักษรหอนำ ส่วนสุดท้ายท้ายสุดที่ Krupoom แบ่งเอาไว้นะครับ ก็คือคำที่อ่านเลียนเสียงอักษรนำหรืออ่านเลียนแบบอักษรนำนั่นเอง นะครับ เช่นตัวอย่างคำว่าตะลิง ตะลิง เห็นไหม เราจะไม่รู้เลยว่าคำนี้มีเป็นหอนำหรืออักษรนำ แต่เมื่อไหร่เราเอามาแยกเป็นการเขียนคำอ่าน นักเรียนก็จะรู้เลยนะครับว่าคำนี้เป็นอักษรนำ ก็คือตออะตะ หอ ลอ อิงอหลิง ไม้เอกลิง ตะลิงนั่นเองครับ นี่ก็คือการสรุปอักษรนำง่ายๆที่ Krupoom นำมาฝากกันนะครับ สุดท้ายเพื่อเป็นการทำความเข้าใจที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น Krupoom จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดง่ายๆนะครับ คือให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกหน้าคำศัพท์ที่เป็นอักษรนำและให้นักเรียนทำเครื่องหมายผิดหน้าคำที่ไม่ใช่อักษรนำ มีจำนวนทั้งหมด 10 ข้อนะครับ ให้นักเรียนเลือกดูดีๆนะ ว่าคำไหนเป็นคำอักษรนำและคำไหนที่ไม่เป็นคำอักษรนำนะครับ โดยเราแยกเป็น 3 ประเภทใหญ่ๆเนาะที่ Krupoom ได้สอนไปเมื่อกี้ Krupoom จะสรุปการบ้านให้นักเรียนฟังอีกหนึ่งครั้งนะครับ การบ้านก็คือข้อ 1 ให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกหน้าคำศัพท์ที่เป็นอักษรนำและทำเครื่องหมายผิดหน้าคำศัพท์ที่ไม่ใช่อักษรนำ โดยในข้อที่ 1 ให้นักเรียนทำลงในสมุดเขียนคำสั่งและวันที่ให้เรียบร้อย ข้อที่ 2 ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือทักษะภาษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้าที่ 61 ถึง 62 ข้อที่ 2 3 และ 4 นั่นเองครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ช่วงนี้ใกล้จะสอบแล้วนะครับ อย่างคุณ Krupoom อยากให้นักเรียนทบทวนบทเรียนบ่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้านักเรียนไม่เข้าใจส่วนไหนไม่เข้าใจเรื่องอะไรนะครับ นักเรียนก็สามารถทัก LINE ทัก Facebook นะครับ มาคุยกับ Krupoom ได้นะครับ
เรื่องอักษรนำก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ Krupoom คิดว่าเรื่องอักษรนำอาจจะเป็นเรื่องที่ยากสำหรับนักเรียนในบางคน เพราะอักษรนำก็จะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่นักเรียนต้องมีการศึกษาและทบทวนมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ Krupoom ก็จะเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนทุกคนครับ เพราะอักษรนำเราจะใช้มากในชีวิตประจำวันครับ แต่จะต่างกันตรงที่ว่าเราอาจจะไม่รู้ว่าคำที่เราใช้อยู่เนี่ยคืออักษรนำในเมื่อวันนี้นักเรียนได้เรียนเรื่องอักษรนำแล้ว นักเรียนลองเอาไปดูนะครับว่าในหนึ่งวันเนี่ยนักเรียนใช้คำที่เป็นอักษรนำกี่คำใช้มากใช้น้อยเพียงใด นักเรียนลองเอามาจำแนกดูนะครับว่านักเรียนใช้มากหรือน้อย ถ้านักเรียนสามารถจำแนกได้ ก็แสดงว่านักเรียนสามารถเข้าใจเรื่องอักษรนำครับ สุดท้ายนี้ Krupoom หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้คงเป็นประโยชน์กับนักเรียนไม่มากก็น้อยครับสำหรับวันนี้ Krupoom ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่กับ Krupoom ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย